โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft กับผมนักฆ่า Channel วันนี้อยู่กับใครครับ
เมดน้อยอันทีวีค่ะ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft ใน part ที่สิบ
ใน part ที่สิบแล
เย้
ว
้
วู้ฮู้วู้ฮู้
ลงไปเลย
นี้เราจะมาทำอะไรดี
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเราบางทีเราก็จะทำ challenge อะไรสักอย่าง ให้ทุกคนคอมเมนต์มานะครับว่าผมจะให้พวกผมทำ challenge อะไรนะครับ
ตัดไม้ก่อนดีกว่า
เออ คุณผู้ชมได้ไลฟ์ผมยังครับ ผมลงแล้วนะครับ
นี่นี่นี่
หาแกไปไหนเนี่ย หาหมา หมาหมา อ้ามันไปฆ่าแกะ โอ้ เอืออะไรฆ่าแกะ อ่า
นี้เราจะมาสร้างของตกแต่งอีกก็เป็นได้
ได้เนื้อฟรีสองอัน
แล้วเห็นมีแกะอะไรตัดขนแกะให้หน่อย
ไม่เห็นอะ หมามันฆ่าแล้วตัวหนึ่ง หมาแสนดุร้าย
โอ้เฉียด
เหลืออะไร
หาแกะดีกว่า
อืม
ซอมบี้
อุ๊ย
ซอมบี้
เลยก่อน
หมู หมา
กา
ไก
ไก่ ติ๊
หมูฆ่าแกได้ไหมจ๊ะ ถ้าแกฆ่าฉันกัดจะตายห่าเลย ฉันกัดแกะแล้วกัน หมูตรงนี้ตรงนี้ ไม่เห็นกัน อยากให้มีบ้านที่มีต้นไม้น้อยกว่านี้มันมีไหมเนี่ย
เสียวให้ไหม
ใช่ ตอนนี้
ตึงตึงตึง โอเคยังคุณผู้ชม สวยดี
ทำอะไร
เนี่ย
อ๋อรู้
กระโดดแบบ
ภาพอยู่ไหน
ด้านบน ด้านบนดู
ฮะ
ดู
อืม
อุ้ย อุ้ยเหลือครึ่ง
ภาพใหญ่มาก
เกือบตายเลย
เอาเห็นไหม
หืม
เห็นไหม
แกหลุด
อ้าว
มีคนโทรมาหรือเปล่านี่ โอเคหลุดนะครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปถึงตอนที่เข้าห้องเลยนะครับ โอเคครับมาแล้วครับ มืดจังเลยมืดจังเลย แต่ฝนเดี๋ยวคืนนี้เราจะไม่นอนนะ เราจะไปบูซอมบี้ตอนมีอาหารกินไหม
ไม่
ไม่เหรอ
อืม
แล้วอาหารลดยัง
ลดไปหนึ่ง
อ่ะอันนี้รอถึงสี่นะอ่ะเนื้อหมูอยู่ในกล่อง ให้ลดไปสี่หรือสามก็ได้ ถ้าแบบเลือดลดไปแล้วแบบสัก สี่หัวใจก็
ลงไปเลยไหม
ถ้าแบบ
ลงไปเลยไหม
ไปเลยดิ เดี๋ยวนะผม go ต้นมีไฟไหม
เอาหนึ่ง
เนี่ยซอมบี้ จุดไฟแถวนี้ได้แล้วกัน ไอ้ว่าต้องสังเกตว่าแถวนี้มันมีหมู่บ้านหรือเปล่า มาไล่ต้นฝน
อยากอยากให้เรา สร้างตรงเนี้ยเป็น เอ่อ
ไหน
ตรงเนี้ย ตรงสถานะเราอะ
เป็นไร
เป็นแบบว่าใช้แค่ มีไฟมีอะไรอ่ะ
นั่นไงสไปเดอร์
สปากูมา
ไม่ต้องวิ่งนะ ไม่ได้มาอันเดียว ก็ยังดีอยู่ ขออีกอันนึงได้บ่
เอ๊ะจะไปจะ
คอยดูหลังด้วยนะว่าซอมบี้มันกำลังมาไหม ตรงนี้ไม่เหมาะสมป่ะต้น
เธออยู่ไหนอะ
ดูชื่อดิ สไปเดอร์อยู่ไหนสไปเดอร์อยู่ไหน จะเช้าละโอ้สูงอยู่นะบ้านเรา เอาแบบขยายหินไหม ต้นฝน
ขยขยาย
ปะ ปะไปนอนก่อนแล้ว
ขยาย
ตื่นตื่นมาค่อยช่วยกันขยาย
อะคือซอมบี้
ไปนอนก่อนแล้วแบบช่วยกันขุดหิน แล้วพอตื่นมาค่อยมาอันนี้กัน
จะขยายยังไงอะ
เออน่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเตรียมของให้ครบก่อนวันนี้
ขอกินเนื้อหมูกันเด้อ
ลดไปเท่าไหร่
สาม
แล้วเลือดลดไหม
ลดอยู่
เท่าไหร่
สองครึ่ง
เออกินไป อืม อืม มานอน อืมดาวช่างสวยซะเหลือเกิน แต่คลิปไปถึงตอนนั้นหมดแล้วครับ
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงช้างชุงช้างชึงช้างช้างช้าง
จงโดนไม้กระทาสามด้านเหรอวะ แฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ย
ไปเลย
มาขุดตรงนี้กันดีกว่ามา เอ้ยไม่ไม่ไม่ เออมามามาในนี้ขุดถ่านไปด้วยไหม
ก็ได้
เดี๋ยวแกขุดถ่านเอง ตอนช่วยคุณเห็นด้วย นั่นไงว่าแล้ว ล่วง ว่าตอนนี้บ้านเราขาดแคลนหิน ถ้าแบบหินหายากเนาะโอ้ my god เลยทีเดียว นะต้น
ฮะ
ถ้าแบบหินหายากอะนะ
ถึงอะไรหายาก
หินเนี่ย แบบต้องขุดลงสิบชั้น จะไล่เมียนไหม ต้นได้อะไรละ
สามเจ็ด สามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สาม
ฮะ
สี่สาม สี่หก
เอาเลยตอนนี้แกมีหกสิบสี่กับสิบเจ็ด ตอนนี้มาเก็บหินของกายนะที่แกขุดตรงนี้ พอแล้วมั้ง ได้เท่าไหร่
หกสิบสี่
สิบสี่ไปเหรอ
อืม
มา โยนมา
ฮะ
โยนมา อาถ้าเกิดเอานี้เก็บใส่กล่องบ้านเราเพราะว่า เราต้องเก็บด้วย เราต้องเก็บไว้ใช้ด้วย ดึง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 
งั้นขออนุญาตตัดคลิปไปก่อนเลยนะคะสิบสอง
โอเคลืมบอกไป จะตัดคลิปถึงตอนที่ทำไอ้กำแพงเสร็จเลยนะครับ โอเคครับก็ สร้างเสร็จแล้วเอ้ยแต่ ยังไม่เสร็จหรอก เดี๋ยวเราจะเอาบานๆใหญ่ๆเลย
ยังไม่ทันเสร็จเลย เอาเป็นอาจจะทำกิจกรรมมาสู่คนนะคะ
โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของพวกเรานะคะ
จะได้ไม่พลาด
สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะเด้อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์นะครับผม